เอาครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปคลิปนี้จะมาสอนการฟาร์ม วันละ ยี่สิบ ครั้ง เพราะว่าดันหนึ่งมันลงได้วันละ ยี่สิบ รอบ ดันนี้มีชื่อว่า SkyGarden ซึ่งเป็นแหล่งที่ทำกินของผมเลย มีเป็นร้อย เอ็ม ได้ก็เพราะดันนี้เนี่ยแหละ อ่า คืองี้ ไอ้ดันนี้เนี่ยนะ วิธีทำไม่ยากก็คือเราจะลากมอน ทั้งหมดตรงนี้มารวมกันแล้วตีให้ตายเลยทีเดียว สำหรับคนเล่น ที่เพิ่งผู้เล่นใหม่เนาะ ก็จะใช้เป็นลากมาแล้วแปลงร่างแล้วตี บี เอ็ม แล้วก็ตี ถ้าเพราะว่ายังไม่สามารถตีธรรมดาได้ มันจะเราจะตายก่อน อืม คือเราจะเอาแค่ชั้นล่างชั้นเดียว มันจะมีชั้นสองเนี่ยเห็นไหมบันไดตรงเมาส์ผมชี้เนี่ยมันมีบันไดขึ้นไปทางนู้นเราจะไม่เอา เราจะลากมาทีเดียว ตีเสร็จออกแล้วเข้ามาใหม่ทำอย่างเงี้ยทุกวันแป๊บเดียว ถ้าโชคดีได้หนังสือก็ได้เป็นร้อย เอ็ม อะ แต่ถ้าโชคไม่ดีได้หินมันก็ได้หลายสิบ เอ็ม อยู่ นะ อ่ะเรามาลองชมกันดู เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู แต่จะสาธิตในแบบ อ่า แบบสำหรับผู้เล่นใหม่เลยเนาะ ผมจะแปลงร่าง แต่จริงๆผมไม่ต้องก็ได้ไง อ่ะเราลองดูว่าลากยังไง เชิญชมครับ มิวสิกมา พยายามหลบต้นไม้ ไอ้ต้นเนี้ยมันไม่ได้อะไรเลย มันมีแต่ทำให้เราช้าลง พวกดอกไม้มันจะทำให้เราตีติดสถานตีเราติดสถานะช้า อ่า มาถึงตรงนี้ เห็นป่ะ เนี่ยคือบันไดไปชั้นสองไม่ต้องไปครับ เอาแค่นี้พอ ลากมาหมดแล้ว แล้วเราก็จัดการกด ถ้าเป็นวอลก็กด buff เพื่อป้องกันก่อน อ่า buff คีอ่า แล้วก็แปลงร่าง อ่า แปลงร่าง กดเลือดทีนึงให้มันเต็ม อ่ะ แล้วก็ ตวัดเลยครับ ปังหายหมด จบ เสร็จแล้ว เนี่ยดูดิ เห็นไหม นี่ขนาดคลิปสอนเนี่ยดูเห็นนะ drop สองอัน นะ อืมเนี่ยที่ drop มาเนี่ย อันนี้สองอันเม็ดละประมาณสามแสนอันนี้เม็ดละประมาณสี่แสน สามแสนสองอันก็หกแสนสี่แสนก็หนึ่ง เอ็ม เนี่ยรอบเดียวผมได้แล้ว เอ็ม หนึ่ง อืม ง่ายๆแค่เนี้ยอืมแต่เราก็เดินออก อ่าไม่ดู สำหรับผู้เล่นใหม่ต้องแปลงร่างก่อนนะครับ เพราะว่า มันตีไม่ไหว ที่ผมตีทีเดียวตายเห็นยังไงเพราะว่า status ผมสูงของผมก็สูง แล้วนี่มันดันเลเวลสี่สิบไง ผมเลเวลห้าสิบแล้วไง มันก็เลย easy อืม ทีนี้ลองแบบที่แบบผมลงทุกๆวันดูนะอ่ะ ให้ดู รอโหลดก่อน อ่าเนี่ยทางเข้าดันมันอยู่ตรงนี้เห็นแล้วเนี่ยหัวมุมบนสุดนะ SkyGarden นะฮะออกมาฮะแล้วก็เข้าใหม่อย่างเงี้ยทำเงี้ยทุกวันนี้ นี่ผมลงไปแล้วสิบหกรอบแล้ว อืมกดลง รอโหลด map อ่ามานะก็ลากเลย ปั๊บพยายามหลบต้นไม้ไม่ต้องไปใกล้มากใกล้มากเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมันจะตีเราเอาแค่เกือบเกือบ ถ้ามอนมันอยู่ใกล้เกินไปเราก็ตีออกมาอย่างเงี้ยเนี้ยมันใกล้ต้นไม้ใช่ไหมตัวเนี้ยก็กด ใช้ skill ตีไกลดึงออกมา อ่าตีออกมาลากมา อืมลากมาลากมาให้หมด อ่าขี้เกียจเดินก็ลากมันมาอ่า ครับถอยแล้วหน่อย อ่า stun หมู่ปุ๊บหยุดอ่ารวมกันแล้วหนึ่งตาย ปั๊บ จบน่ะได้อีกแล้วเห็นไหมไอ้ม่วงๆเนี่ย แต่มันของมันอืม มันติดกันเกินไปว่ะ เก็บ ต้องคัดออกอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่าหนึ่งเม็ด อ้าวรอบนี้มีเม็ดเดียว อืมก็มาเป็นสามเม็ดละเห็นไหม อืมก็รอบนี้ก็ได้มาสามแสน จบบางครั้งก็ไม่ได้นะบางรอบก็ไม่ได้แต่ส่วนมากมันจะได้ไง <laughs> อ่ะผมลองเทสให้ดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ครั้งสุดท้ายอ่ะ <coughs> มีใครอยู่บ้างวะเนี่ยโอ้อันมอนอยู่เว้ยเดี๋ยวเราจะเชิญเข้ามาออกคลิป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เทสดูอีกรอบหนึ่งก่อน อ่า เนี่ย รอบหนึ่งผมเสียเวลาไม่เกินสองนาทีอ่ะ ยี่สิบรอบต่อวันก็ตกประมาณสี่สิบนาทีอ่ะ ไม่เกินกว่านี้แน่นอน นะปึ๊บตีมาลากมันมา เอามารวมกันไว้ อืม แม่งหลุด รอบนี้น่าจะไม่ได้อะไรเลย เออดีเหมือนกันจะได้เทียบให้ดูว่ามันก็มีเหมือนกันที่ไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้เลยเลยไม่มีสีม่วงๆตก อด ฮ่า มันก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการฟาร์มแต่ก็คิดดู ยี่สิบครั้งมันจะไม่ได้อะไรเลยยี่สิบครั้งก็คงเป็นไปไม่ได้ ลองดูกันนะครับ ขอบคุณครับ